วันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ร่วมเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชน สมัครประกวดตั้งโต๊ะบูชาไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี โดยมีนายวรวิทย์ ยอแสง ปลัดจังหวัดสุพรรณบุรี นายสิทธิศักดิ์ แย้มพรายภิรมย์ นายอำเภอเมืองสุพรรณบุรี นายจิตรติ รามเนตร ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองสุพรรณบุรี เจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี กรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชน สมัครประกวดตั้งโต๊ะบูชาไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี ตั้งแต่บริเวณปั๊มเชล สี่แยกแขวงทางหลวงสุพรรณบุรีที่หนึ่ง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จนถึงสำนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี